สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในฐานของกิจกรรมเคลื่อนไหวกับครูอุ้มนะคะ แล้วก็
ครูไมค์ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีการจัดทำกิจกรรมนะคะ เขาเรียกว่าบันไดลิงนะคะเป็นการออกกำลังกายด้วยบันไดลิงนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวครูไมค์จะมาสาธิตเพิ่มว่ามีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ โดยวันนี้นะคะครูไมค์นะคะจะมีกิจกรรมการเคลื่อนไหวด้วยบันไดลิงนะคะ มีทั้งหมด เจ็ดท่าด้วยกันค่ะ และอันนี้นะคะเป็นบันไดลิงแบบสำเร็จรูปนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
และด้านหน้าของเรานะคะจะเป็นการติดแล็กซีนนะคะ
อ่า
เพื่อเป็นช่องๆนะคะสำหรับคนไหนนะคะ ที่ยังไม่มีอุปกรณ์แบบสำเร็จรูปเราสามารถนำแล็กซีนมาติดแบบนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ หรือว่าเป็นอยู่ที่บ้านเนาะ เป็นกระเบื้อง
ใช่ค่ะ
อ่าทำตามช่องได้เลยอย่างง่ายๆนะคะ
ได้ได้เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมท่าเจ็ดท่านั้นกันเลยค่ะ
ท่าที่หนึ่งนะคะ เป็นการก้าวเท้าชิดโดยการก้าวเท้าขวานำค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ห้าถึงเจ็ด รอบนะคะท่าที่สองนะคะ เป็นการก้าวเท้าชิดโดยการก้าวเท้าซ้ายนำค่ะ ให้ผู้เรียนนะคะ ทำตามแบบนี้ ห้าถึงเจ็ด รอบได้เลยค่ะท่าที่สามนะคะ การก้าวเท้าอย่างต่อเนื่องโดยก้าวเท้าขวานำค่ะ ทำแบบนี้ ห้าถึงเจ็ด รอบค่ะท่าที่สี่นะคะ การก้าวเท้าอย่างต่อเนื่องโดยการใช้เท้าซ้ายนำค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ห้าถึงเจ็ด รอบค่ะท่าที่ห้า เป็นการกระโดดไปข้างหน้า เท้าทั้งสองยกพร้อมกันค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ห้าถึงเจ็ด รอบค่ะท่าที่หกค่ะ เป็นการกระโดดก้าวข้ามเท้าชิด และเท้าทั้งสองข้างแยกออกจากกันค่ะท่าที่เจ็ด เป็นการกระโดดขาเดียวโดยใช้เท้าขวานำค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ห้าถึงเจ็ด รอบค่ะ ท่าที่แปด เป็นการกระโดดขาเดียวโดยการใช้เท้าซ้ายนำค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ห้าถึงเจ็ด รอบ